วันนี้เราจะกินแพ้กันนะเอ๊ะกินแล้วลองได้เลย
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
จัดจ้านจริง อันนี้คือ อะไรเซ็ตนะว่าจะ
Vegetarian ทา
เออ
เออ
ทาลิเซต
เก่งมาก
ใช่
ชิ้นใหญ่มาก
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเซฟนะครับ กับรายการเซฟไม่อิ่มไม่ได้มาคนเดียวด้วยวันนี้เซฟพาสาวๆมาอ้าวสาวสาวสาวนี่สาวคนแรกนะฮะ
สวัสดีค่ะ บอลนะคะ ครับผม
อ่า เปิดตัวหนุ่มกล้ามโตมา นี่ วันนี้เราก็มาสามคนตื่นเต้นไหมครับกินอาหารอินเดีย
ตื่นเต้นปกติไม่ค่อยกิน
เราอยู่ในดงเลยนะตอนนี้พาหูรัฐครับ
ใช่
เซฟไม่เคยมาเส้นนี้เลยเราไปกันที่ร้านแรกเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับกับ Royal India นะฮะนี่
Yeah
วันนี้เราอากาศมันร้อนมากฝุ่นก็เยอะก็เลยต้องใส่หมวกครับ
นี่นะครับ
หมวกสวยๆอย่างนี้ นี่ขายที่ทาวาเซียนะฮะ เดี๋ยว
tie-in หนึ่ง
แต่ร้านอินเดียตามเข้ามาเลยฮะ อยู่ในซอยอยู่ในซอย ตอนนี้อยู่ในร้านแล้วนะครับ
ใช่ครับ
นี่ พอดูเมนูเท่านั้นแหละ ดูจากรีวิวนะครับ เขาบอกว่าร้านเนี้ยถ้ามาต้องสั่งนี่ Vegetarian Thali เป็นเซตนะครับ
เสร็จ ใช
แล้วก็เนี่ยที่เราจะสั่งคือ
่
Butter Chicken แล้วก็เป็นอะไรนะ อะไรขนม
ชีสอินเดียย่าง
ไม่ใช่อันสุดท้ายฮะ
ปานิปุริ
อันสุดท้ายจะเป็นปานิปุรีนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากกินนะฮะ เห็นในเมนูเนี่ยก็คือ
นี่ เซฟเซฟอยากกินนี้ครับ
อะไรนะ โลกันโยต
โลกันโยสก็คือจะเป็นแกงเนื้อแพะเอ้ยแกงเนื้อแพะแกงเนื้อแพะ
แพะ
แกงเนื้อแพะครับ
แพะ
มันก็จะไม่กินแพะกัน
ใช่ วันนี้เราจะกินแพะกันนะเอ๊ะกินแล้วลองได้เลย เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ หิวแล้วหิวแล้ว ไปรอรอครับ
ครับ
ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะฮะ ก็ อลังการงานสร้าง
หอมมาก
ใช่หอมมาก
สี สีคือแบบ มีสิบแปดเฉดสีนะจัดจ้านจริง
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
อันนี้คือ อะไรเซตนะว่าจะ
Vegetarian ทา
เออ
เออ
ทาลิเซต
เก่งมาก
ใช่ ก็มีส่วนประกอบก็มีแป้ง
ใช่
มีข้าว มีถั่วเหลืองแกงต่างๆฮะ
ถั่วละ ถั่วลันตา ต่างๆนะฮะ
ก็กินเป็นเซต ส่วนนี้เป็น butter chicken
ใช่ครับ
อันนี้ ปานิปุริ อันนี้
ใช่ ชีสย่าง
ชีสย่างโอ้น่ากินมาก
ใช่ครับ อันนี้เนื้อ แพะเนื้อแพะ
ส่วนนี้เนื้อแพะฮะ
ใช่
หอมหอมหอม
อันนั้นอะไรอันนั้นอะไร
อันนี้ garlic naan garlic naan ฮะก็ ทุกอย่างหอมหมดเลย
ใช่
ที่นี่นะครับเป็นร้านอาหารอินเดียร้านแรกของประเทศไทยนะครับและตอนนี้ก็มีหลายสาขามากตามห้างก็มีแต่ที่เนี่ยสาขาแรก
ใช่ครับ
เออ
ก็ต้องดั้งเดิมสิครับอ่ะเราไม่พูดมากละเราจะมากินดีกว่า
โอเค
เริ่มเลยเราต้องกินอะไรก่อนดี
ล้างมืออีกไหม
อ่ะอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ล้างมาแล้วรอบหนึ่ง เอามาฉีกเดี๋ยวฉีกแบ่งกันไอ้นี่นี่
นี่คนละชิ้นไปเลยสามชิ้น
อ่าอ่ะนี่เอาอันนี้ โหชิ้นเล็กๆพอ โอ้โห แล้วเราก็จิ้มเลยปะ
ใช่ต้องจิ้ม
ใช่
เราจะสุ่มแล้วกัน อันนี้ก่อนแล้วกันอะไรก็ไม่รู้
เป็นชิ้นใหญ่มาก
เหมือนแกงกะหรี่เหมือนกันนะคือแกงกะหรี่นะ
เหมือนกินหมูสเต๊ะเหมือนกันนะ เออเหมือนกันเลย
เอออ่ะอ่ะอ่ะลองอันนี้
เฮ้ยอันนี้เป็นข้าวโพด
แกงถั่ว
เล่น
อร่อยฮะ
อืมแต่รู้สึกว่ารสชาติเขามันแบบมันจัดจ้านเนาะ
เออมันจัดจ้านนะแม่คือเหมือนเครื่องแกงเยอะมาก
เออ อืม
นี่ดีกว่าเรามาลองกินแพะ
อ่า
อร่อยนะ ไม่คาวเลย
อันนี้คือเราใช้มือหยิบเลยแบบ
อันอันนี้เป็นส้อมก็ได้ลูก
โอเค
เอออร่อยมากเสร็จโจร
ไก่ย่างเอาเลยฮะ
เอออร่อยอ่ะ
นี่ไงไก่ย่างกินกับข้าว
อันนี้จะเป็นชีส
อร่อยอร่อยหมดเลยครับ
จริงอร่อยหมดเลยอ่ะ อร่อยมาก มานี่เร็ว
มันแปลกอะ
ลอง
texture เหมือนเต้าหู้แต่รสจะเป็นชีสก็โอเคนะฮะอันนี้ปุริกินยังไงเนี่ย
เจาะเจาะหัวมันอ่ะ
เจาะหัวมัน
ค่อยๆเจาะ
หยิบมาแล้วก็เอาเอาเอาช้อนอ่ะเคาะ
มันต้องค่อยๆเคาะเออ
อ๋อ
เคาะ
เคาะอย่างเงี้ยฮะ ฮะ
อ๋อนี่ใช่ไหมครับ
อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ไหมครับ
แรงมันเหลือโทษที
เนี่ย
นี่นี่นี่
เย้
อ๋อแต่ original
แล้วเอาอันนี้ยัดยัดเข้าไปอะครับ
อ๋อโอเคครับ
อันนี้คืออะไรฮะ อันนี้ฮะ
น้ำมะขามน้ำสะระแหน่
อ๋อ
โอเค
นี่เป็นรูละ นี่หยอดเข้าไป
นี่มันใส่ยากจริง
ทำไมใส่นิดเดียวใส่เยอะกว่านี้
นี่อยากใส่อันนี้มากเลยนะ อยากใส่แกะเข้าไปด้วย
มันผิดสูตรปะหนู
นี่
โอ้ นี่คือใส่รวมอย่างนี้จริงใช่ไหมครับ
ใช่
อร่อยเนาะ
นี่ก็อาหารก็เหมือนอาหารไทยนะ มีเปรี้ยวมีหวานหวานมันเหมือนอาหารไทยสักอันหนึ่งอะผมนึกไม่ออก
บรรยาย
ซูชิป่ะแซลมอนป่ะ
อาหารไทย
อ๋อ
อ๋อผมรู้แล้วเหมือน เหมือนก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอะ เหมือนก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอะ
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ชอบอันนี้อ่ะอันนี้อร่อย
ใช่อร่อยแบบสำหรับบอสแบบคนไม่เคยกินเลยนะรู้สึกว่าแบบประทับใจ
มันกินง่ายนะ
ใช่คือตอนแรกอะเคยแบบเคยคิดว่าเครื่องเทศมันจะแบบว่าแรงมากจนแบบเรากินไม่ได้เลยอันนี้คือแบบ
อร่อยนะ
โอเคเลยครับอืม
คืนนี้
เอา
กาลิกน่าน ทำที่น่าน
นาน
อ๋อนานก็คือกระเทียมที่ทำมานานแล้ว
แล้วแต่เลย
โอเค เป็นไงครับกาลิกนาน หึ อร่อยนะมัน เอาจริงไหมมันมันเหมือนเหมือนกันนะ คือต้องบอกตรงว่าเครื่องเทศมันเยอะมากแต่มันอร่อยเหมือนกันนะ
อร่อย
ก็เป็นยังไงบ้างครับอร่อยดีนะ
อร่อยมาก
ใช่ประทับผมประทับใจมากแบบสำหรับการกินครั้งแรก
อ่าชอบอะไรสุด
รู้สึกชอบชอบนี่ butter chicken
ป่านนะ
อันนั้นเหมือนกันอร่อย
อันเนี้ยหมดเกลี้ยงฮะขอบอก ของพี่ชอบเนื้อแพะกับแกงกะหรี่ไก่
อืม อ่า
รสชาติมันจะเผ็ดหน่อยอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือผมชอบกินเผ็ด
กินง่ายกินง่าย
ใช่แต่
ใช่กินง่าย
ใช่ครับ
ใครที่กลัวอาหารอินเดีย
มันอร่อยอ่ะเอออยากอยากให้ทุกคนมาลองนะครับ
เออมันอร่อยอ่ะ จริง
ใช่ใช่ผมได้ข่าวนะว่าคุณเนี่ยเคยแอบไปเที่ยวอินเดียมาใช่ไหมฮะลองลองเล่าสิลองเล่าเลย
ๆคือไปตอนแบบว่าประถมอะฮะ
อ่า
คือ ตอนนั้นก็ไปไปประมาณเจ็ดวันแล้วก็แบบนอนที่เรือพักพักบนเรือ
อ่า
ก็อินเดียมันก็ดูแบบคนเขาเยอะใช่ไหมมันก็จะวุ่นวายวุ่นวายเมืองเขาจะเก่าเก่าอย่างในวัดเนี่ยก็จะมีหนูเต็มไปหมดเลยเพราะเขาเลี้ยงเป็นเทพเจ้าอย่างเงี้ยใช่ไหมตามความเชื่อเขาเขาเอานมมาวางไว้มีหนูแบบมากินนมเต็มไปหมดเลยแต่ก็เป็นวัฒนธรรมของเขานะ
เป็นสัตว์เลี้ยงของเทพเจ้า แล้วรส
แล้วถ้าสมมติว่าให้เปรียบเทียบ กับรสชาติที่เรามากินในวันนี้กับที่เคยไปกินที่อินเดียมันต่างกันปะ
คิดว่ามันต่างนะ คืออย่างเงี้ยคือรู้สึกว่ามันกินง่ายมันไม่ได้แบบว่าแตกต่างจากรสชาติบ้านเรามากคือมันก็เป็นเครื่องแกงใส่เยอะก็จริงแต่แบบรสชาติมันก็กลมกล่อมอ่ะ
เออ อืม อ่า
มีความกลมกล่อม
แล้วที่อินเดีย
จำไม่ได้กินมาม่า <laughs> ใครที่อยากลองมากินอาหารอินเดียนะฮะใครที่อยากแบบเปิดประสบการณ์ก็ลองมาร้านนี้ได้ครับร้าน
รอยัลอินเดียนะครับที่พาหุรัดครับ
ที่พาหุรัดนะครับหรือใกล้คลอง
ตรงอ่าง
อืมแนะนำฮะ
อยากให้ทุกคนเปิดใจนะครับ
เปิดใจฮะแล้วก็
รับรอง
อร่อยมาก
จริงใช่ครับ
ยังเคี้ยวอยู่เลยนะครับอร่อย <laughs> ก็เดี๋ยวเรา move กันดีกว่าครับไป ก่อนที่เราจะไปกินของหวานอินเดียนะฮะเราผ่านมาเจอสตรีทฟู้ดพอดีฮะซามโมซ่าคอร์เนอร์ร้านนี้เป็นเจ้าดังของที่นี่เหมือนกันครับผมเดี๋ยวไปดูว่าจะอร่อยแค่ไหนไป ราคาเท่ากันหมดเลยเหรอ
สองอย่างนี้จะราคาเท่ากันค่ะนี่จะขายเป็นแพ็คหนึ่ง
แล้วมีเป็นเซตไหมฮะ
มีกี่อย่างนะครับ
มีเป็นเซ็ตค่ะจะเป็นเซ็ตร้อยหนึ่งแบบ
อ๋อเซตร้อยหนึ่งครับ
เอาเซตร้อยหนึ่งนะคะ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะครับ เคยกินแต่ซามโมซ่าแต่เหมือนนี้เขามีติกกี้แล้วก็ทาโกล่า
ว้าอันนี้คือ ติ๊กกี้
ทาโกล่า
ทาโกล่า
อันนี้เป็นมันชุบแป้งทอดติ๊กกี้ค่ะ
ส่วนส่วนนี้คือ ติ๊กกี้ครับ
อันนี้จะเหมือนกันแต่แค่คนละแป้งแต่อันนี้จะเป็นผักทอด
คนละแป้ง ใช่ติ๊กกี้ซามโมซ่าแล้วก็ทาโกล่า
ไปชิมเลยแล้วกัน
เดี๋ยวมาลองกินกัน เอานี่ครับโทษนะครับ
น่าอร่อยแปลกๆอ่ะคล้ายๆขนม กะหรี่ปั๊บ
อันเนี้ยเหรอ
อืม
อันนี้ดูเป็นกะหรี่
อันนี้คล้ายๆกะหรี่ปั๊บอันนั้น
เหรอ
เป็นไงฮะ
ใช้มือเลยร้อนนะร้อน
ระวังรถข้างหลัง
เป็นไง
มันคือ มันบดทอด โอเคนะ แปลกๆดี
อร่อยอ่ะ อร่อย
อ๋อ
ถือว่า
อันนี้แป้งมันนุ่มเลยอันนี้อันนี้แป้งกรอบ
อืมอันนี้แป้งนุ่มอันนี้แป้งกรอบ
อ๋อโอเค
แต่มันจะเป็นไส้เผือกเอ้ย
ลองกินหน่อย
ไส้มัน
ร้อน
จะไปร้อนนะบอสได้วะ
ร้อนร้อน
ผมมันร้อนแรงอยู่แล้วแค่นี้มันไม่
ไม่สะทกสะท้าน
ต้องทานผมหรอก
เดี๋ยวเราเดินไปด้วยดีกว่าไปดูของหวานข้างในเพราะว่า special มาก
เป็นร้านที่ต้อง
ไป
ซามโมซ่าคอนเนอร์ครับ
ตามมาฮะปวดขาก็สู้ฮะวันนี้เมื่อวานไปต่อยมวยมาวันนี้เป๋เลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปันจัดสวีทนะฮะใครไม่มาก็คือพลาดนะครับก็คือของหวานอินเดียเจ้าดั้งเดิมครับผมอยู่ที่ปันปุรีเหมือนกันนี่ใช่ปะ
ใช่ครับ ใช่ อยู่ที่พาหุรัตน์
เอาคุณรัฐ ปุรีคือที่ไหนวะ
ปันปุริมันชื่อขนมไหมหรอ
อ้าวเหรออ๋อมีอะไรอร่อยๆบ้างฮะ
มีขนมหวานเลย
รัสมาลัย
อ๋อกุหลาบจามุน เจลาบี้
อ่า
ลัสมาลัยโอเคได้ครับ
โอเค โอเค
เดี๋ยวไปข้างบนครับ
เขาให้สั่งข้างบนฮะไปลุย ตอนนี้ก็ <laughs> ขนมหวานมาแล้วฮะ
นี่เราอันนี้คืออะไรนะแป๊บนึงนะกุหลาบจามุน
อันนี้คืออะไร
กุหลาบจามุน
ใช่แล้วก็เมื่อกี้
นี่ฮะ รัส
milk cake ปะ
มิลเค้กกับ
milk cake จาระบี
อันนี้เจลาบีอันนี้ลัสซี่ฮะ
จาระบีที่ไว้หยอดลื่นๆมา
เฮ้ยไม่ใช่นะเจลาบีเฮ้ย ก็เดี๋ยวเรามาลองลองชิมกันดีกว่า
ครับ
เฮ้ยแล้วอันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
อันนี้
มาซาลาทีแบบเย็นแล้วแบบร้อนเนื่องจากวันนี้แบบบ้านเราหนาวมากสิบสี่องศา
เย็นแบบร้อน ชิมแล้วนะ
เฮ้ยร้อน ร้อน ยังไงครับ
ชิมมาก
มันแปลกเว้ย
อ๋อ
เว้ยชิมดูหน้าหน้า
ตลกอ่ะ
ไม่มันมันคือโยเกิร์ต
มันมันคือนมมันคือโยเกิร์ต คือนมโยเกิร์ตเว้ยแต่ คือเราไม่ไม่ค่อย
บ้านลองเอาหลอดชิมเลย
ไม่ค่อยได้รับ texture นี้ไง
ตลกอ่ะ
มันมันมันคือโยเกิร์ตเลยอะ
แต่มันเอากินได้นะ
ฝันว่า
แต่มันจะแบบแปลกๆหน่อย
โยเกิร์ต โอเคครับอ่าเราเราไปเมนูต่อไปกันเดี๋ยวา
มันโอเค
เฮ้ยอันนี้โอเค
เหรอ
อันนี้ใช้หลอดนี้ก็ได้
มันเหมือนชาแล้วใส่น้ำขิง
อืมใช่เพราะว่าพี่บอดพูดว่ากลิ่นมันขิงอะ
มันจะมีขิงอยู่
อืม
คือแบบชาขิงอะ
เออ
ใช่ไหม
เหมือนชาแล้วก็ใส่น้ำ
ชาเย็นใส่ขิงนี่รสขิง เรามากินขนมหวานดีกว่า Lady First เลย
เราจะมาชิมกันนะคะ อืม อร่อย
เชฟเราลองกันเนี่ยอร่อยอร่อยแต่ว่าแต่ว่าหวานมาก
หวานมาก
อืมแบบโอเค
ไปค่ะต่อไป
เราจะไปกินกันต่อที่
ต่อไปนะฮะ
milk cake ป่ะอันนี้ milk cake
มิลเค้กแล้วก็
จาระบี
จาระบี
อ๋อจาระบี
เอา milk cake ก่อนนะ
เออคำใหญ่เลย
อืมเฮ้ยโอเค
อ่ะเอาน้ำปั่นก่อนเลยครับ
เหมือนคาราเมลใน ในรูปแบบเนี้ยในรูปแบบแป้งๆอะ
คาราเมลเหรอ อืม อร่อย
แบบ
จะทำได้ไหม
อร่อย
คือมันเหมือนคาราเมลในรูปแบบเค้กอ่ะคือดั้งเดิมอินเดียเนาะก็จะเน้นหวานแหละของหวานอ่ะก็ขึ้นชื่อว่าของหวานมันก็ต้องหวานดิ
เออ ตามชื่อ
อืม มันอร่อยเว้ย
นี่นะฮะ เจลาบี
อ๋อคือเอาขนมไปทอดในน้ำเชื่อม
โอเคนะ
แต่แต่อันเนี้ยน่าจะหวานน้อยสุดแล้วป่ะ
เหรอ
เหรอ
เหรอ รู้สึกอ่ะ
โอ้เท่ากันหมดเลย มันเหมือนแบบ ขนมตอนเด็กๆขนมซองเคยกินป่ะขนมซองแล้วข้างในจะมีผงชูรสอ่ะไว้แบบให้เขย่าเขย่าอ่ะ texture เหมือนกันเลยแต่มันจะเป็นแบบน้ำตาลอ่ะ
เออมันมันเหมือนกับน้ำตาลเอาไปทอดแล้ว
น้ำตาลทอดอ่ะ
อืม
กินเป็นก้อนเลย
อืมใช่
เปลี่ยนจากแป้งขนมตอนเด็กๆเป็นน้ำตาลแค่นั้นแหละ เดี๋ยวป้อนมา
มา กูสู้เพื่อมึง
เฮ้ย จริงเหรอ
นี่อร่อยนะ กินไปกินมา
เนาะ
คือโยเกิร์ตในเวอร์ชันน้ำอ่ะ
สุดเลยนะ
อันนี้เราจะมาเรียงแล้วนะฮะว่า
หวานที่สุดเลยนะ
หวานสุดอันไหนฮะ
milk cake ค่ะ หวานมาก
milk cake คือคาราเมลฮะ
แล้วก็
แล้วก็รองลงมาอันนี้
คืออันนั้นกุหลาบ
อันนี้ กุหลาบจามุน
อืมกุหลาบจามุนแล้ว
จามุน มันคือเจลาบีแต่มันหน้าตาแบบ อันนี้ไงแต่มันก็โอเคนะกรอบๆ
ใช่ จริงๆอ่ะชอบชอบชอบอันนี้แต่ว่าชอบ
ก็ต้องอันนี้แล้วปะ
texture เนี่ย
ชอบ texture
อ๋อ
เออแต่ว่าชอบความหวานของอันนี้
นี้ ชอบเอออันนี้มันจะหวานน้อยหน่อย
อืม
อืม
คือแบบ เราไม่ค่อยกินหวานกัน
อืม
แก้วแก้ว
หมดแก้ว
หมดแก้วเลยเหรอ
อันนี้อันนี้หมดแก้วเลยอันนี้หมดแก้วเลยชอบไม่ใช่เหรอ
แก้วเลยเหรอ เอาได้
เป็นไงครับ
ต้องจูดเข้าห้องน้ำมันเนี่ยกินเสร็จเนี่ยไม่ถึงบ้านนะ
อร่อยใช่ไหม
อืม ใช่ มันคือนมไงพี่โยเกิร์ตอ่ะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ที่ไปกินอาหารอินเดียแล้วก็มากินของหวานในวันนี้ฮะ
เป็นไง
อ่ะน้องปั่นก่อนเลยครับ
<laughs> คือป่านกินครั้งแรกกินอาหารอินเดียครั้งแรกก็รู้สึกว่าอร่อยมากอันเมนูนั้นอะเมนูอะไรนะ
อ่า butter chicken
ใช่ชอบมากใช่ไหมพี่บอยก็ชอบ
เออจริง ใช่ อร่อยมากครับ
ใช่ เป็นครั้งแรกที่ดีค่ะ
แล้วของหวานนะครับ
ฮะของหวานเหรอ อร่อยอร่อยดีเหมือนกันใช่สำหรับคนที่ชอบกินหวานก็จะ
อืม
love เลย
ชอบมากๆ <laughs> ใช่ love เลย
ครับ
เป็นไงพี่บอส
ก็เหมือนกันครับเพราะแบบเหมือนเป็นการกินครั้งแรกเลยอาหารแบบถือว่าไม่ไม่ผิดหวังอ่ะเออแบบไม่ไม่ได้แบบคือตอนแรกกลัวเพราะว่าแบบกลัวมันกลิ่นมันแรงอะไรเงี้ยแต่
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
อืม
สุดท้ายก็คืออร่อยครับ
เกิดมาต้องมาลองนะ ลองหลาย ๆ อย่างนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ส่วนไอ้อะไรนะซามูซ่าคอร์เนอร์
ซามโมซ่าก็
ก็บอกว่าไอ้นั้นน่ะอร่อยเว้ยไอ้ซามูซ่ามันก็กรอบๆดีอ่ะ
อืม
กรอบๆก็กินเล่นได้ฮะ
ใช่ครับอยากให้คนมาลองครับ
ใช่ฮะวันนี้ก็อยากให้คนลองมาทานดูนะฮะ อย่าไปแอดมันนะฮะ ว่าอาหารอินเดียจะนู้นอย่างนี้ต้องลองมาเองนะครับผม แล้วก็บอสครับช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ใช่ ไม่มีครับก็ฝาก
นี่
ก็ฝากติดตามช่องของ
<laughs> ฝากช่องครับ
MChoice นะครับแล้วก็ไอ
ครับแล้ว
จี P P A N A T ครับ ไอ จี TikTok ทุกอย่างชื่อเดียวกันหมดเลยครับน้องป่านครับ
ป่านก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์วายูไบมีวุ่นรักนักจินนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ แล้วก็มี ไอ จี ก็คือป่านพีทค่ะ TikTok ก็ป่านพีทค่ะ YouTube ก็ป่านพีทค่ะ
ครับ โอเคฮะ
Twitter ก็ป่านพีทค่ะ ทุกช่องทางป่านพีทหมดเลยค่ะ
ครับผมก็ฝากช่อง MChoice ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากรายการเซฟไม่อิ่มด้วยนะครับ ว่า อี พี ต่อไปจะไปที่ไหน หรือจะกินอะไร
อืม
หรือจะทำอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย